ปกติเวลาเราไปส่อง IG Story อ่ะเจ้าของ IG เขาจะดูได้ใช่ไหมว่าใครเข้ามาส่อง IG เขาบ้าง แต่อันเนี้ยเราจะแอบเข้าไป มันก็จะเป็น story ของเขานะครับ ที่เขาเพิ่งลงไปหรือว่าในปัจจุบันที่เขามีอยู่นะครับ อันเนี้ยเข้าไปแอบส่องได้ ส่อง IG Story แบบไม่ให้เจ้าของบัญชีรู้ ง่ายๆใน 3 นาที อยากรู้กันแล้วใช่ไหม แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตามแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ คลิปนี้นะครับพี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการส่อง IG Story ของชาวบ้าน <laughs> ของคนที่เราชอบดีกว่า แบบไม่ให้เจ้าของ IG เขารู้ ปกติเวลาเราไปส่อง IG Story อ่ะเจ้าของ IG เขาจะดูได้ใช่ไหมว่าใครเข้ามาส่อง IG เขาบ้าง แต่อันเนี้ยเราจะเข้าไปแบบเงา <laughs> เราจะแอบเข้าไป ไปทำไปพร้อมกัน อันดับแรกนะครับ ทุกคนเปิด เว็บไซต์อันนี้เราต้องพึ่ง tool พึ่งเครื่องมือที่ผ่านเว็บไซต์นิดนึงเนาะ เปิดเว็บไซต์นะครับ ตามรูปข้างๆนี้เลย เดี๋ยวพี่อาร์ตจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือเนาะ แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ เข้าไปกดดูได้เลยครับ ไม่ใช่กดดูสิ จิ้มเข้าไปได้เลย พอเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าแบบข้างๆนี้นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราเปลี่ยนภาษาได้เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อน ด้านบนเห็นไหม English กดจิ้มไปเลย เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ จิ้มภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นไทยแล้วนะครับ นะพี่อาร์ตปิดโฆษณาก่อน ด้านล่างเห็นไหมใส่ชื่อผู้ใช้เราใส่ ชื่อ IG ของที่คนที่เราอยากเข้าไปส่องได้เลยนะครับส่อง IG Story เนาะ ส่องแบบแอบเข้าไปด้วย <laughs> เดี๋ยวพี่อาร์ตใส่ IG ของพี่อาร์ตแล้วกันเนาะ ArtArtBerry นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เรา search อะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นแบบคำที่มันคล้ายกัน อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะ <laughs> จิ้มเข้าไปเลยครับ ในเว็บไซต์นี้มันก็จะเปิด IG Story ของคนที่เราอยากเข้าไปส่อง Story เข้ามานะครับ สังเกตนิดนึงเนาะ เห็นสีชมพูไหม สีชมพูรอบๆโปรไฟล์อ่ะ ถ้ามีสีชมพูแสดงว่าคนคนนี้เพิ่งจะลง IG ไป เอ้ย ไม่ใช่สิ เพิ่งจะลง story ไปนะครับ เราจิ้มเข้าไปดูได้ แต่ถ้าสีชมพูไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะ แสดงเขาไม่ได้ลงมานานแล้วจิ้มเข้าไปดูเลยครับ มันก็จะเป็น story ของเขานะครับ ที่เขาเพิ่งลงไปหรือว่าในปัจจุบันที่เขามีอยู่นะครับ อันนี้เข้าไปแอบส่องได้ โอเคป่ะ เพียงแค่นี้นะครับง่ายๆนะครับ เราใช้ tool ที่ผ่านเว็บไซต์เนาะเป็นเว็บไซต์ฟรี เพราะฉะนั้นมันจะอาจจะมีโฆษณาขึ้นมากวนเราด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้แอบส่องชาวบ้านก็บ่อยจริงป่ะ <laughs> เราก็ส่องมาครั้งครั้งแบบไม่ให้เขารู้แต่ปกติอ่ะก็ไปส่องปกติผ่านแอป IG แหละ แล้วถ้าใครมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ถามพี่อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย